กลายเป็นเรื่องดังสนั่นโซเชียลมีเดียเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ เมื่อคุณแม่ของคุณชัยชนกชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล และเป็นภรรยาของคุณเนวินชิดชอบ เจ้าพ่อบุรีรัมย์และผู้ก่อตั้งพรรคภูมิใจไทย ไปมีเรื่องกับชาวเน็ตท่านหนึ่งและในเวลาต่อมา คุณแม่ได้นำข้อมูลทะเบียนราษฎร์แบบเต็มๆ ไม่มีเซ็นเซอร์ของชาวเน็ตท่านนี้มาโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ในข้อมูลเนี่ยบอกชื่อที่อยู่ชื่อพ่อชื่อแม่ แถมยังบอกด้วยว่าชาวเน็ตคนนี้เปิดร้านกาแฟอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรอย่างไร การเผยแพร่ข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตผิดกฎหมายแน่นอนค่ะ มีโทษทั้งจำทั้งปรับตามพรบ PDPA และพรบทะเบียนราษฎร์ คุณเป็นถึงแม่ของรมวดิจิตอลแต่นำข้อมูลของคนอื่นมาโพสต์แบบนี้เนี่ยนะ แถมยังเป็นการโพสต์แขวนเพื่อเรียกการล่าแม่มดอีกต่างหาก ในรัฐบาลเพื่อไทยไม่มีครอบครัวรมตคนไหนทำแบบนี้นะชาวเน็ตก็เดือดกันใหญ่ค่ะ แถมยังถามอีกด้วยว่าคุณแม่ซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาสามารถเข้าถึงข้อมูลทะเบียนราษฎร์ได้อย่างไร แล้วประชาชนทั่วไปจะได้รับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าทะเบียนราษฎร์ไทยมันก็ไม่ได้กระจอกขนาดนั้นค่ะคุณ มันมีบันทึก log เอาไว้ว่าใครเข้าถึงข้อมูลตอนไหนกี่โมง ซึ่งผลก็คือผู้เข้าถึงข้อมูลเนี้ยคือตำรวจผบ.หมู่สภ.นางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เข้าถึงข้อมูลเวลา 23:12 น.ชื่อหล่าชัดมาก ทีนี้คุณตำรวจต้องออกมาอธิบายแล้วล่ะว่าทำไมข้อมูลทะเบียนราษฎร์ที่ค้นโดยคุณตำรวจถึงถูกคุณแม่นำไปเผยแพร่ได้เนาะ เรื่องนี้ชาวเน็ตก็ตั้งคำถามถึงคุณรมวดิจิทัลค่ะว่ายังไงครับแม่คุณทำผิด PDPA เนี่ยจะว่ายังไง แต่เรื่องมันพีคมากเพราะว่าคุณชัยชนกออกมาบอกว่าแม่ไม่ผิด แม่สามารถทำได้ให้กำลังใจคุณแม่ไปแล้ว คุณแม่แข็งแกร่งมากดำเนินการทุกอย่างตามกระบวนการถ้าใจไม่แข็งพอจะไม่สามารถปราบสแกมเมอร์ได้อย่างแน่นอนฮะเกี่ยวอะไรกับสแกมเมอร์นะคุณชัยชนกอธิบายเพิ่มว่ามีการไปแจ้งความแล้วดังนั้นเนื้อหาที่นำมาเผยแพร่เลยไม่ผิด PDPA คือบอกว่าข้อมูลนี้ได้มาจากตำรวจอย่างถูกกฎหมายเพราะไปแจ้งความคู่กรณีแล้วก็เลยสามารถเอามาโพสต์ได้ไม่ผิดซึ่งเราว่าไม่ใช่คือการไปแจ้งความและการได้ข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของคู่กรณีมาไม่ผิดแต่การเอาข้อมูลของคนอื่นมาเผยแพร่ยังไงก็ผิดต่อให้เป็นข้อมูลของอาชญากรคุณก็ไม่มีสิทธิ์อะและมันจะเฮ่กว่านี้อีกถ้าสิ่งที่คุณแม่ทำอะมันไม่โดนดำเนินคดีใดๆเพราะมันจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ว่าการที่เราไปแจ้งความแล้วเราเอาข้อมูลจากการแจ้งความมาเผยแพร่มันไม่ผิดแต่อย่างไรก็ตามก็อยากเรียนให้ท่านรมว.ทราบว่าคนที่จะตัดสินว่าการกระทำของคุณแม่ผิดไม่ผิดเนี่ยคือศาลนะคะไม่ใช่รมว.ค่ะ